นี่คือ <laughs> นี่คือลงทุนสเก็ตบอร์ดครับผม
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับบูธ FATFAT อีกแล้วเนาะวันนี้เรามาเปิด decathlon สาขา พระราม 2 นะมาซื้อบอร์ดนกแต่ดูจากภาพแล้วดูสินกไปแล้ว แถวยาวไปนู่นเลย ก็เลยจะมาดูอย่างอื่นแทนเนาะอันนี้คาดว่าไม่ต้องต่อแถวแล้วเดี๋ยวเราก็เข้าไปทีหลังเขาได้เลยนะ
อืม
เดี๋ยวดูตอนแรกที่เข้านะเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศตอน8 โมงให้ดูว่าคนเข้าไปแต่ให้ทาย ผมว่าเขาเข้าไปซื้อสเก็ตบอร์ดกันนะโอเคเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันเลยครับผมไป
สเก็ตบอร์ดมีกี่ตัว
เชื่อผม บอร์ดนกเนี่ยมันอาจจะมาแต่เราก็นกกัน
เนี่ยเธอไปถ่ายมาสิเธอมีอ่ะเธอไปถ่ายให้คนอิจฉาเร็ว
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
<laughs> เธอก็ถ่ายสเก็ตเข้าไปเลย <laughs>
โหแล้วอายุอนาขนาดนี้นี่มาตามหากันแน่นอนถ้าวันนี้ไม่ได้ซื้อบอร์ดนกจะซื้ออะไรนอกจากมารีวิวแล้วก็คงจะซื้อ
เก้าอี้เก้าอี้
เก้าอี้ที่แบบเวลาเราไปเล่น surfskate อะแล้วเราไปนั่งข้างๆกันอะ
อืม
อันนี้แฟนตัวจริง decathlon นะเนี่ยนี่เอาถุงมาเองเนี่ยพอที่นี่ซื้อมาแถมถุงเลย ตะกี้ครับผมมีพุก้าเนาะวิ่งมาอะไรแรกๆก็น่าจะมีบอร์ดเมื่อกี้ถามพนักงานมีบอร์ดนกมัน 2-3 อัน
หรอ
ครับผม ที่เหลือก็
แต่เธอแต่มีคนได้ longboard มีคนได้อะไรวางโทรศัพท์เดี๋ยวเธอโทรหาฉันทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ก็คือไม่ได้หรอกคนเยอะมาก
ก็คือตะกี้ก็คือนกกันหมดแหละครับ
มีคนได้แล้วก็มีคนได้
ใช่ใช่ไง
longboard longboard ไม่มีหรอ ลองไม่มีเหรอคะเมื่อกี้มีคนถือ
ไม่มี ไม่รู้
longboard ไปอันหนึ่งนะสองอัน
สีอะไรสีเขียว
สีเขียวอันหนึงแล้วก็เยนั้น
ก็คือเขามีอันละหน่อยอันละหน่อย
แหมใครจะไปทันเราวิ่งเก่งมากทุกคนแล้วพี่คนแรกรีบวิ่งมาจ่ายตังค์เลยเก่งมากค่ะ
นี่ <laughs> นี่มีบรรยากาศในนี้ด้วยนะ
จริงเหรอแต่นี่เธอยังอุตส่าห์ถ่ายอีกเหรอ
เดี๋ยว เอามาใส่ เราก็ถ่ายอย่างเงี้ยโอ้คนวิ่งไง
<laughs> แล้วก็เมื่อกี้ บอกว่าเมื่อกี้มีเข้ามาคุณพี่ยามมีเป็นคนเดียวที่หยิบรถเข็นคุณพี่ยามบอกว่าวัดอุณหภูมิด้วยนะครับมีก็เลยถามว่าพี่ตะเกียบไม่มีใครวัดกับพี่เลยทุกคนวิ่งหูดับไปหมดเลย
ส่วน <laughs> ส่วนหาคนที่แบบเขามาตะกี้มีพี่คนหนึ่งบ่นเขาบอกว่าเขามาตั้งแต่แบบ
ทำไมอ่ะ
ตี 5อะไรเงี้ยสักอย่างหนึ่ง
โหตี 5เลยเหรอ
แล้วก็แบบมาต่อแถวบอกให้สิทธิ์คนเข้าคนแรกก่อนแล้วก็เดินซื้อของแรกเสร็จแล้วก็
นี่ไงเขาก็แต่เขาได้นะเขาถืออยู่ในมือนั่นน่ะ
ไม่รู้แล้วก็มีอารมณ์แอบมีอารมณ์แบบว่าไม่ได้วะอะไรเงี้ยแต่รุนแรงกว่านี้
เขาถืออยู่หนึ่งอัน อ๋อมันก็ได้ยินเสียงอยู่เหมือนกันกลัวไม่กล้าเดินมาเลยกลัว
แม่งกู
แต่พี่เขาได้นะเขาถืออยู่อันหนึ่งนั่นไง
อย่าไปใจอย่าไปใจเรามารีวิวอย่างอื่นแล้วก็ดูอย่างอื่นได้
เออ
เนาะ
<laughs> น่ากลัวมากเธอรู้ป่ะฉันแบบอยู่กับคุณพี่ยามแล้วก็บอกว่าอ๋อพี่หนูไม่รีบไม่เป็นไรค่ะแบบคุณพี่ยามก็บอกว่าวัดอุณหภูมิหน่อยได้ไหมคะผมบอกได้ได้ค่ะ
ผมนี่ขนลุกเลยนะ
<laughs> ปวดขี้เหรอคะ
แบบ วันนี้เดินเดินเบาๆบอกไปเถอะไปเถอะ เพราะว่าตอนขา
พี่เขาตีกันอยู่หรือเปล่า
เพราะตอนขาเข้ามามีคนวิ่งเงี้ยตึกตึกแล้วเราไหลเราก็แบบเอ้าไอ้เหี้ย กูค่อยๆเดินแล้ว
อุ้ย แต่พี่คนแรกคือเก่งมากเลยนะก็คือถือบอร์ดไปเลยอันนึงนะคะ
นั่นครับนั่นคือช่องของสเก็ตบอร์ดนะครับช่องว่างครับผม
ทุกคนก็คือเศร้านะคะ
ครับมีคล้ายๆเพนนีเหลืออยู่ 2-3 ตัวเด็กของเด็กอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้ก็เป็นพวกสเก็ตบอร์ดแบบ
สเก็ตบอร์ดเด็ก
street ของเด็ก street ของผู้ใหญ่ก็หมดเหมือนกัน
อ๋อ
ครับผม
เราไม่เห็นมีใครถือบอร์ดนกไปจ่ายตังค์เลยมีจริงปะเนี่ย
ไปแล้วไปจ่ายหมดแล้วมีแค่3 อัน
อ๋อเหรอเก่งมาก
ครับ
เก่งมาก ดีนะมีแล้วเธอไปถ่ายสิ
ฮะ
เธอไปถ่ายหน้าร้านสิเธอมีเธอถ่ายก็ว่า
โอ้ย โอ้ย อันนี้จะเป็นด้านอุปกรณ์ป้องกันนะครับก็จะมีให้เลือกมากมายหลากหลาย เขาเลือกไปแล้ว มีเท่านี้
เหลือแต่ไซส์ S
<laughs>
น่ะอันสุดท้ายไปแล้วค่ะไซส์ S ค่ะอุ้ย
จะซื้อรีบ
เอา M ค่ะเอา M ค่ะ
จะซื้อรีบซื้อเลยครับ
เออขอบคุณค่ะที่คุณพี่เอามาคืน
เดี๋ยวมันก็ไม่มีแล้ว เอาจริงเปล่า
ขอบคุณคุณพี่ค่ะ วันนี้เราพามาดูบรรยากาศแบบ Decathlon ที่เปิดใหม่ที่พระราม 2นะคะ ตอนแรกเราก็หวังว่าเราจะได้แบบสักบอร์ดนึงหรือว่าแบบ
บอร์ดนก อยากได้บอร์ดนกจ้า
หรือว่าแบบว่าซื้อลองบอร์ดไปให้น้อง
อุปกรณ์เกี่ยวกับสเก็ตบอร์ดอะไรอย่างงี้
ใช่ก็คือคนเยอะมาก ก็คือคนไม่ได้เยอะมากหรอกแต่ว่าเขาต่อคิวกันแบบบางคนก็คือได้ยินว่าเขามาตั้งแต่ตี
<laughs> ว่า
5แม่เจ้าก็คือกูมา8
ที่ห้า
โมง
บ้านเราอยู่ไกล
<laughs> ก็คือมา8 โมงก็คือไม่มีวันทันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราเห็นคิวเราก็รู้แล้วแบบโอเคเราแบบซื้อไม่ได้หรอกอะไรเงี้ย
เลยมาถ่ายชิวๆด้านหน้าก่อน
ใช่มาถ่ายชิลๆแล้วคือแบบว่า ทุกคนวิ่งเร็วมาก เราก็คือแบบ
อืม
คือทุกคนเข้าไปหมดแล้วปากำลังจะเดินเข้าไปก็คือมีคนจ่ายตังค์แล้วอะ
นี่
ก็คือแบบหยิบปุ๊บกลับบ้านเลยอะจ่ายตังค์
เขา เดินสวนมาแล้วบุ๊ทมาดูเหมือนกันเขาบอกยิ่นดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับ
ใช ใช่ใช่แบบเขาแบบ
เขาก็ยิ้มยิ้มแล้วก็แบบภาคภูมิใจ
ใช่ใช่คือทุกคนสับแหลกมากคือนักแบบกูวิ่งไม่ทันกูยอม
ใช่แล้ว
กูยอมทุกคนค่ะก็คือไม่มีบอร์ดอะไรหลงเหลือแม้แต่ดาวบอร์ดลงบอร์ด
บอร์ด
downhill ก็ไม่มี
ยัมบ้าที่เป็น cruiser ลงบอร์ด downhill ก็มีคนหยิบนะ
ใช่ แต่จริงๆนะถามจริงๆซื้อ
หยิบทุกอย่าง
cruiser ไปแล้วต้องไปติดอะแดปเตอร์อีก3,000เท่ากับ6,000ซื้อไปเลยไหม
ก็มีหลาย ยี่ห้อที่ราคาประมาณนี้
ใช่ใช่ใช่
4,000 5,000 6,000 ก็เลือกได้
ใช่ก็คือมันก็ราคาแบบเกือบพอกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่แน่ใจแต่ก็แบบแล้วแต่ละกันแบบแล้วแต่คนชอบอะไรเงี้ย
เป็นของดีราคาประหยัด
ใช่ค่ะประมาณนั้น
ราคาเหมาะสม
แต่ว่าในโซนอื่นๆของที่นี่ก็คือเหมือน Decathlon ทั่วไป
ทั่วไปเดี๋ยวเราเอาภาพให้ดูเนาะก็เดี๋ยวจะไปเดินกันข้างใน
อื่นๆทั่วไป ใช่ ใช่ค่ะก็ของก็เหมือนเดิมเลยทั่วไปบอร์ดก็คือล้างเหมือนเดิม ไม่มีประโยชน์แต่อันนี้ว่าเราดูไอ้นี่มานะ
สนับ
อะไรนะสนับ
เข่าสนับศอก
ใช่ แม้แต่อะไรรู้ป่ะแม้แต่สนับก็คือไม่มีนะมีเหลือเขาหยิบมาคืนก็เลยแบบว่าอ๋อดิฉันใส่ได้พอดี
อันนี้ใช่ได้ เราไปยืนดูชั้นเปล่าอ่ะที่มันมีแต่ไซส์
ใช่
S อ่ะแล้วก็แบบมีคนเอามาสวมคืนปุ๊บแล้วก็แบบ
ใช่ ใช่ก็เลย
หยิบมา
ได้อันนี้มาพอดีนะคะก็เลยโชคดีไปแล้วกันได้สนับกลับบ้านแต่ว่ามีพี่ที่ได้ longboard นะเดินผ่านไปแล้ว
ยิ้มไหมยิ้มไหม
<laughs> ใช่เพราะว่าเราจะไปเล่น pump track ก็เลยอุปกรณ์ป้องกันก็เลยจำเป็นก็เลยต้องซื้อนะคะ
ใช่แล้ว
เพราะว่าจำเป็นอยู่ แล้วก็เผื่อเอาไปเล่น
โอเค
ramp อะไรเงี้ยก็ยังใช้ได้แต่ว่าหมวกกันน็อกก็กำลังคิดอยู่ว่าอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ เพราะว่าไปเช่าเอาก็ได้เราไม่ได้ไป pump track เป็นประจำ
เดี๋ยวให้ยืมหมวกกันน็อก Honda Wave
ไม่ได้แต่เมื่อกี้มีรุ่นหนึ่งดีมากเลยอะสีทองใส่แล้วสวยด้วยแต่บุ๊ทบอกว่าไม่ให้ซื้อ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราฝากไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับ decathlon พระราม 2นะคะเราคงไม่ได้รีวิวอะไรให้ดูมากเราเคยรีวิวไปแล้วใน decathlon บางใหญ่นะคะ
ใช่ครับ
ก็ทุกอย่างเหมือนกันหมดก็คือสามารถไปดูได้ในคลิปนั้นนะคะเพราะว่าเรารีวิวไว้ละเอียดเลย
เหมือนกันหมด หรือใครไม่ได้มาที่ช็อปเนี่ยก็กดคลิกซื้อในเว็บไซต์ของ Decathlon
ออนไลน์ได้ ใช่
ซื้อครบ3,000ส่งฟรี
ใช่แต่จริงๆแล้วของเขาดีหลายอย่างนะอุปกรณ์ออกกำลังกายอะไรเงี้ยเราก็คือเป็นทาส
ครับ
decathlon ไปหลายอย่างแล้วเหมือนกันนะคะก็สนับสนุนไว้กิจการดีๆนะคะ
ใช่
เอาไปพูดดิพูดเลย
โอเค นอกจากที่นี่จะมีช็อปขายของนะของ decathlon พระราม 2ยังมี pump track ให้ด้วยนะแต่เป็นออก pump track ของแนวแบบจักรยานมากกว่านะครับถ้าเอาสเก็ตมาเล่นเนี่ยมันก็จะน่าจะยากนิดนึงเพราะว่าเนินมันสูงมากเลยไม่เชื่อดูดิ นี่มีพี่ขี่ผ่านไปพอดี สบายแฮเลยนะครับ